มาดูซิว่าคนมันคันนะคะสำหรับเด็กๆที่กำลังนะคะหาตังเรียนพ่อพ่อแม่มันใช้หาตังเป็นยังไงนะคะเชิญชมค่ะ
มานี่ไปไหน
เอาเอาเอาตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะ
หนูว่าเป็นโรคภูมิแพ้และแปลกใจแท้ๆแม่มันชอบคันนะ น้ำหอมต้องของฉันแนวอย่างอื่นใช่แล้วผื่นเป็นแนวเลยนั้น เสื้อผ้าต้องใส่เคบอยตลาดนัดเคยซอยเอามาใช้สองวัน คือลามมาถึงสะโพกใช้หนูก็หอกก็คนมันคันนะ ก็คนมันคันนะ แม่แปลกใจแท้ๆไอ้โรคภูมิแพ้แก ยังไงกัน อยากกินชาบูหมูกระทะอย่างอื่นกินละคันคอทั้งวัน ปลาร้าน้ำพริกผักดองหนูว่ามันของ
ว้าว
นิยมราคา
ได้ติปด้วยลูก แบ่งนะ
ถนัดแต่ของปิ้งย่างอย่างอื่นเคยสั่งมากินมันคันนะ
คันตรงไหนคะ
ก็คนมันคันนะ
พ่อแม่ใช้หาตังค์
เขาว่าจะเอาของลุยไม่ได้ขี้คุยอย่างอื่นมันคันนะ โทรศัพท์ต้องระดับไอโฟนอย่างอื่นไม่สนก็คนมันคันนะเครื่องสำอางต้องย่างดีออก
หยก หยกผ่านตรงนั้นหยกลืมพี่นะ
อย่างอื่นใช่ก็แล้วคันหน้าคันหลัง ก็บอกล่ะเป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันคันนะ ก็คนมันคันนะ พ่อแม่เข้าใจหนูทั้งที่รู้อยู่ ว่าหนู คัน ถ้าพ่อตามใจซื้อให้จะใช้อะไรอันหนูไม่ดื้อด้าน โหลดแอปของลาซาด้าเก็บไว้เอามาเอฟของทั้งวัน แม่บอกไอ้โลกตอแล ต้องฟาดเลยแซ่ ให้แกหายคันนะ ก็คนมันคันนะ อุ้ยแสบๆคันคันนะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะฝนซ่าส์ มหานคร คือแม่เต้น แล้วทำไมพ่อใช้งานให้หาเงิน ใช่ไหม แล้วคนที่แต่งคือคุณแก้วฟ้าสหเพชรนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแล้วก็ได้รับ คมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหมคะ เมื่อสามปีที่แล้วขอเสียงปรบมืออีกทีค่ะ
กระเป๋าว่าจะเอาของหลุยไม่ได้ขี้คุยอย่างอื่นมันคัน โทรศัพท์ต้องระดับไอโฟนอย่างอื่นไม่สนก็คนมันคัน เครื่องสำอางต้องอย่างดีอออย่างอื่นใช้ก็แล้วคันหน้าคันหลัง ก็บอกล่ะเป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันคันนะ ก็คนมันคันนะ พ่อแม่ละไม่เข้าใจหนูทั้งที่รู้อยู่ ว่าหนู คัน ถ้าพ่อตามใจซื้อให้จะใช้อะไรอันหนูไม่ดื้อด้าน โหลดแอปของลาซาด้า ไว้เอามาเอฟของทั้งวัน แม่บอกไอ้โลกตอแล ต้องฟาดไปเซ่ แกหายคันนะ ก็คนมันคันนะ อุ้ยแสบๆมันคันนะ
อ้าว